สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำไก่นึ่งสมุนไพรค่ะ นี่เราก่อไฟเตรียมไว้ค่ะ ที่เราก่อไฟติดง่ายๆนะคะ คือเราเอาทิชชู่ค่ะกับน้ำมันที่ทอดแล้ว มาจุดไฟค่ะ มันจะทำให้ติดง่ายมาก ไม่ต้องใช้ไม้อะไรเลยค่ะ ค่ะเราจุดสักพักนะคะแล้วก็ถ่านไฟพอประมาณค่ะ นี่ค่ะ พอสักพักมันจะเป็นควันขึ้นมาอย่างนี้ นี่ค่ะเป็นประมาณนี้แล้วก็ รอให้ไฟปะทุค่ะ แล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบที่เราจะไปโขลกกันนะคะก็จะมีหอมแดง ตะไคร้ กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูดค่ะเอาหั่นหั่นหั่น เพราะว่าเราหั่นนะคะ จะให้เวลาเราโขลกก็จะได้โขลกไวค่ะ จะได้ละเอียด ใส่ตะไคร้ประมาณนี้แหละค่ะ ต่อไปนะคะเราก็เอาส่วนผสมที่เราหั่นเมื่อกี้นะคะ ลงครกค่ะ เตรียมโขลกนะคะโขลก ละเอียดมากค่ะ เอาพอหยาบๆนะคะ นี่ค่ะ เราโขลกมาสักพักนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แค่นี้พอเลยค่ะ ต่อไปเราก็ส่วนผสมที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ มาใส่ไก่ค่ะ เตรียมหมักนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสผงหัวล้านค่ะ รสดีนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ต่อไปก็ใส่ น้ำมันหอยค่ะ เพื่อความเงาของหนังไก่นะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ เพื่อความหอมนัว ต่อไปแล้วก็ มาหมักไก่กันค่ะแล้วก็ขยำขยำให้รสชาติมันเข้าไปในเนื้อไก่นะคะทุกคน ค่ะทุกคนพอเราขยำเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาส่วนผสมที่เราโขลกนั้นยัดเข้าไปในท้องไก่ก่อนเพื่อ ค่ะพอหมักได้ที่นะคะ เราก็นำไก่มานึ่งค่ะทุกคนนึ่งประมาณ พอเรานึ่งได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาเช็คดูค่ะ ความสุกของไก่ว่าสุกหรือยัง ตอนนี้พ่อครัวเราก็ชิมดูค่ะ อ่าสุกแล้วค่ะนี่ค่ะจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ